สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี คลิปนี้เรามาถึงสดุดีบทที่37แล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆโดยแบ่งเป็นท่อนๆดังนี้นะครับ ท่อนแรก ก็เป็นข้อ 1-7 มีใจความสำคัญคือ อย่าหงุดหงิดเพราะคนชั่ว อย่าอิจฉาคนทำชั่ว แต่จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าและทำความดี จงสงบเงียบต่อหน้าพระองค์และอดทนรอคอยพระองค์ พี่น้องที่รัก ตอนนี้ดาวิดก็เขียนพระคัมภีร์บทนี้ขึ้นก็เพื่อปลอบใจผู้เชื่อ ที่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือท้อแท้ใจเมื่อเห็นคนชั่วเจริญรุ่งเรืองนะครับ ดาวิดก็หนุนใจให้ผู้เชื่ออย่าไปอิจฉาหรือหวั่นไหวที่คนชั่วได้ดีกว่าเรานะครับ แต่ให้เราตั้งใจทำความดีไว้วางใจพระเจ้า แล้วรอคอยพระองค์ด้วยความสงบนะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรมาพิเศษอะไรที่ต้องการจะบอกคุณเป็นส่วนตัวหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงโรมบทที่12ข้อ21ที่กล่าวว่า อย่าให้ความชั่วมีชัยเหนือท่านแต่จงมีชัยชนะเหนือความชั่วด้วยการทำความดี เรมาที่ผมได้รับก็คือ ถ้าคุณและผมเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมในสังคม มองเห็นคนชั่วลอยนวลอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ก็ให้คุณมีสันติสุขและสงบนิ่งในท่ามกลางความชั่วร้ายนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ด้วยท่าทีที่แบบปลงอนิจจังนะครับ ไม่ใช่นิ่งเฉยด้วยความรู้สึกเฉยชาไม่สนใจ แต่ว่านิ่งเฉยด้วยท่าทีที่ไว้วางใจและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างอยู่นะครับ การสงบนิ่งมันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมจำนนต่อแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยความเต็มใจ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่ยุติธรรมในสังคมได้นะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนสติผมว่า เวลาผมเล่นไลน์หรือเล่นเฟซ แล้วไปเห็นคลิปที่สะท้อนถึงคนชั่วได้ดิบได้ดีเจริญรุ่งเรือง ผมเองก็มักจะรู้สึกหงุดหงิดขุ่นเคือง และบางทีซาตานก็ทำให้ผมรู้สึกอิจฉาการเจริญรุ่งเรืองของคนที่ทำชั่วแต่กลับได้ดิบได้ดี และซาตานมันก็ยั่วยุให้ผมเลียนแบบเขา เพราะรอคอยให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานมันเนิ่นช้าเหลือเกิน จากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงลูกาบทที่ 23 ข้อ 34 ที่พระเยซูกล่าวว่า พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดยกโทษให้พวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูก็เป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในการอธิษฐานเผื่อคนที่ทำชั่ว เพราะแม้ว่าขณะที่พระองค์ถูกคนชั่วจับตรึงกางเขนอย่างไม่ยุติธรรม แต่พระองค์ก็ยังวิงวอนขอพระบิดาให้ยกโทษให้กับคนเหล่านั้น นี่ควรเป็นท่าทีของคริสเตียนเรานะครับ ถ้าคุณและผมมองเห็นคนชั่วกำลังเจริญรุ่งเรือง ได้ดิบได้ดีกว่าคุณ ก็อย่าหงุดหงิดหรืออิจฉาเขา แต่ให้อธิษฐานเผื่อเขาแบบที่พระเยซูทำนะครับ ไม่ใช่ว่าคนชั่วสมควรจะได้รับสิ่งดีๆ แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงรักพวกเขาด้วยเช่นกันนะครับ และพระเจ้าปรารถนาให้พวกเขากลับใจใหม่ พระองค์อาจจะกำลังใช้หัวใจของคุณที่อ่อนนุ่ม เป็นสะพานในการเชื่อมโยงพระองค์เข้าถึงพวกเขาและเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงพวกเขานะครับ การอธิษฐานเผื่อคนบาปคนชั่ว จึงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่คริสเตียนเราควรจะทำเป็นประจำเสมอนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้ผมทบทวนถึงอดีตที่ผ่านมา มีใครบ้างที่ผมเห็นว่าเขาทำบาปทำชั่วอยู่แต่ก็กลับเจริญรุ่งเรืองมีความเป็นอยู่สุขสบาย ผมก็นิ่งคิดทบทวนชั่วขณะแล้วก็ได้รายชื่อบางคนมา ผมจึงเอามาอธิษฐานเผื่อเขาด้วยความรักของพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าร้อยเรียงเหตุการณ์ให้เขาจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในใจเขา ให้เขาเปิดใจสำนึกผิดกลับใจจากบาปและต้อนรับพระเยซูเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้คุณอาจจะปิ๊งแวบนึกถึงชื่อของใครบางคนผุดขึ้นมาในใจ ซึ่งเป็นคนบาปคนชั่วแต่กลับได้ดิบได้ดีเจริญรุ่งเรืองกว่าคุณ ก็นั่นคือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่บอกคุณนะครับ ก็ให้คุณหยุดชั่วขณะ แล้วอธิษฐานเผื่อเขาด้วยความรักของพระเจ้าเลยนะครับ มีใครบ้างในชีวิตของคุณ ที่คุณไม่เคยคิดจะอธิษฐานเผื่อเขาหรือเธอเลย เพราะคุณอาจจะคิดว่าเขาหรือเธอไม่คู่ควรที่จะได้รับพระคุณความเมตตาจากพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ มีไหมครับ ถ้ามีก็หยุดชั่วขณะและอธิษฐานเผื่อเขาเลยนะครับ คราวนี้มาดูท่อนที่2ในสดุดีบทที่37นี้ก็เป็นข้อ8ถึง11นะครับ ดาวิดกล่าวทำนองว่าหยุดโกรธและเลิกโมโห อย่าอารมณ์ร้อน เพราะนั่นมีแต่จะนำไปสู่ความชั่ว แต่คนที่ถ่อมใจจะได้ครอบครองแผ่นดินโลกเป็นมรดก ซึ่งตรงนี้ก็มีคำว่าแผ่นดินโลกเป็นมรดกกระโดดขึ้นมาจากหนังสือพระคัมภีร์ ผมจึงหยุดใคร่ครวญกลับไปกลับมาแล้วก็ได้รับเรมาคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่5ข้อ5ที่กล่าวว่าผู้ที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะพวกเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก เห็นไหมครับพี่น้อง คือตรงนี้ก็มีคำว่าแผ่นดินโลกเป็นมรดกเหมือนกันกับในสดุดีบทนี้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ความโกรธเกลี้ยกล่อมแข็งกระด้าง ใจร้อนหยาบคาย มันก็มีแต่จะนำไปสู่ความชั่วและความพินาศ แต่ความสุภาพอ่อนโยน นุ่มนวล จะทำให้ได้รับการอวยพร เพราะว่าพระเจ้ามองเห็นคุณค่าความสำคัญในความถ่อมสุภาพ ไม่ใช่ความ แข็งกร้าวแข็งกระด้าง ผู้ที่ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนความโกรธให้เป็นความอ่อนโยน คือผู้ที่พระองค์จะอวยพร และก็จะมีแต่ความร่าเริงเบิกบานสันติสุขนะครับ ถึงตรงนี้คุณหยุดชั่วขณะ อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงว่า มีใครบ้างที่คุณโกรธเกลียดขมขื่นและแข็งกระด้างต่อเขาหรือเธอ ถ้ามีก็ให้รีบสารภาพกับใจใหม่นะครับ บอกพระองค์ว่าคุณจะขอรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ ขอความรักที่อบอุ่นอ่อนโยนของพระองค์หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วให้คุณปรับท่าทีใหม่ ในการปฏิบัติต่อเขาหรือเธอคนนั้นนะครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อ จะได้เป็นผลดีต่อตัวคนเองด้วยนะครับ คือคุณก็จะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกไงล่ะครับ คุณรู้ไหมครับว่าการได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกหมายถึงอะไร คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าในยุคสมัยของดาวิด คำว่าแผ่นดินมันเป็นสัญลักษณ์ของพระพร ความมั่นคง และการสถิตอยู่ด้วยกับพระเจ้านะครับ เพราะว่าชนชาติอิสราเอลเขาถือว่าแผ่นดินคานาอันเป็นมรดกที่พระเจ้าสัญญาไว้ให้พวกเขา เพราะฉะนั้นการได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก มันก็คือการได้มีความสุข เพราะได้อยู่ภายใต้การปกครองและดูแลจากพระเจ้าอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูไม่ได้พูดถึงแผ่นดิน ในเชิงของที่ดินทำมาหากินที่อุดมสมบูรณ์อย่างเดียวนะครับ แต่พูดถึงในเชิงของแผ่นดินพระเจ้า หรือ Kingdom of God นะครับ อาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งหมายถึงคริสเตียนเราได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเป็นมรดกแล้ว คือการได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าแล้วนะครับ ไม่ว่า คุณและผมจะมีที่ดินของตนเองหรือเช่าเขาอยู่ก็ตาม แต่เราก็จะได้ดำเนินชีวิตในพระคุณและพระพรของพระองค์ตลอดไป ได้มีสันติสุขและมีความมั่นคงในใจเสมอ ไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในประเทศไหน หรือในสถานการณ์ใด เราได้รับมรดกของคริสเตียนแล้ว คือเราได้รับแผ่นดินของพระเจ้า เราได้เข้าอยู่ในอาณาจักรของพระองค์แล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อเราได้แล้วเราจึงทำความดี ไม่ใช่เราพยายามทำความดีเพื่อจะได้รับ แต่ว่าเราได้รับแล้วโดยความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อเรา เมื่อเราได้รับแล้วเราจึงตอบสนองด้วยการทำความดี ในแผ่นดินของพระองค์นะครับ คราวนี้ก็มาดูสดุดีบทที่37ในท่อนที่3คือข้อ 23 ถึง 24 ดาวิดกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดเส้นทางของคนที่พระองค์พอพระทัย แม้เขาล้มลงก็จะไม่ล้มกลิ้งลงเหยียดยาวเพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าจะประคองเขาไว้ เห็นไหมครับพี่น้องคือตรงนี้ก็เป็นที่หนุนใจมากเลยนะครับ ให้คนอธิษฐานขอเรมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับสำหรับผม เรมาที่ได้รับคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบและลึกได้ถึงเอเฟซัสบทที่2ข้อ10ที่กล่าวว่า เพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้า ที่สร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ให้ทำการดี เห็นไหมครับพี่น้องคือพวกเราเป็นคริสเตียนเราเป็นผลงาน อันวิจิตรบรรจงของพระเจ้าที่สร้างเราขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เราทำการดีได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเรา คือพระเจ้าได้วางแผนเส้นทางชีวิตของคุณและผมเอาไว้อย่างดีเลิศแล้วนะครับ แม้ว่าขณะที่เป็นคริสเตียนอยู่บางช่วงชีวิตคุณอาจจะสะดุดล้มลงหรือตกหลุมตกบ่อบ้าง แต่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งให้คุณจะต้องจมอยู่ในหลุมลึกไปตลอดกาลนะครับ พระองค์จะยื่นพระหัตถ์เข้ามาประคองคุณและให้ลุกขึ้นใหม่ได้ด้วยพระคุณความรักความเมตตานะครับก็เหมือนพ่อแม่ที่รักลูก เวลาเห็นลูกหกล้มก็จะเข้าไปประคองแล้วก็ให้ลุกขึ้นเดินใหม่นะครับ ก็แบบเดียวกันนะครับคุณอาจจะผิดพลาดล้มเหลวในบางเรื่องของชีวิตแต่ถ้าคุณแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังต่อเนื่อง คุณเฝ้าเดี่ยวสม่ำเสมอไม่เคยขาด แล้วคุณจะพบว่าแม้บางช่วงเวลาคุณอาจจะผิดพลาดล้มลงแต่คุณจะไม่ล้มลงเหยียดยาวนะครับ มันจะมีเวลาหนึ่งที่คุณจะลุกขึ้นมาใหม่ได้โดยความช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วคุณก็จะเดินได้ใหม่อย่างมั่นคงถูกต้องมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ พี่น้องที่รักถ้าขณะนี้คุณอาจจะกำลังล้มลงอาจจะตกหลุมตกบ่อให้คุณเชื่อมั่นนะครับวางใจพระคุณความเมตตาของพระเจ้า แล้วก็อย่ามัวท้อแท้ท้อถอยหดหู่ซึมเศร้าอยากตายแต่เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณหยุดนิ่งชั่วขณะและอธิษฐานเปิดใจขอพระเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์เข้ามาฟื้นฟูชีวิตคุณขึ้นมาใหม่อีกครั้ง พร้อมที่จะรับการสอนการเตือนสติจากพระองค์มากขึ้น เพื่อคุณจะไม่ผิดพลาดล้มเหลวอีก และขอให้คุณมีสันติสุขในความไว้วางใจว่าพระองค์ จะยื่นมืออันทรงฤทธิ์มาประคองคุณให้ก้าวเดินใหม่อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในท่อนที่ 4 ของสดุดีบทที่ 37 นี้ก็คือข้อ 34 ถึงข้อ 40 ซึ่งเป็นท่อนสุดท้าย ดาวิดกล่าวทำนองว่าจงรอคอยพระเจ้าและดำเนินตามทางของพระองค์ แล้ว พระองค์ก็จะยกชูท่านให้ครอบครองแผ่นดินโลกเป็นมรดก และจะกอบกู้ท่านจากคนชั่วช่วยท่านให้รอดปลอดภัย เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือมีคำว่ารอคอยพระเจ้าเด้งขึ้นมาจากหนังสือพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงกาลาเทียบทที่6ข้อ9ที่กล่าวว่า อย่าเบื่อหน่ายในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าการรอคอยพระเจ้ามันไม่ใช่การอยู่นิ่งเฉย แต่เป็นการรักษาความเชื่อแน่วแน่ในพระเจ้าอย่างไม่ย่อท้อ เพราะพระองค์ไม่เคยลืมความดีที่คุณทำ แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวผล ในเวลาที่เหมาะสมของพระเจ้านะครับ ถึงตรงนี้ก็ให้คุณทบทวนดูว่าคุณกำลังท้อแท้กับสิ่งดีๆที่คุณทำแต่ไม่ได้รับผลดีใดๆตอบแทนอยู่หรือเปล่า คุณอาจจะยื่นมือช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นกับตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะทุ่มเทรับใช้พระเจ้า แต่ก็ไม่เห็นชีวิตคุณจะมีอะไรดีขึ้น แต่ดาวิดกล่าวว่า จงรอคอยพระเจ้า เพราะอะไร เพราะคุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณหว่านแน่นอนครับ แม้ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลอะไร แต่พระเจ้าทรงเห็น และพระองค์จะตอบแทนคุณในเวลาที่เหมาะสมครับ มันก็คล้ายๆเกษตรกรที่เพาะปลูกพืช และก็หมั่นรดน้ำพรวนดินไปทุกๆวัน แม้ว่าจะมองไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันอยู่ใต้พื้นดินที่มองไม่เห็นนะครับ คือรากของพืชนั้นมันก็กำลังชอนไชลึกเข้าไปในพื้นดิน แต่ว่าตาของคุณมองไม่เห็น และเมื่อมันงอกและเติบโตขึ้น ก็จะมีวันหนึ่งที่คุณจะได้เห็นผลของมัน และได้เก็บเกี่ยวผลนั้นนะครับ พี่น้องที่รักมนุษย์เราก็มักจะมองหาความเจริญรุ่งเรืองของวัตถุภายนอก หรือทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมครับ แต่ว่า บางครั้ง คุณอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้ากำลังทำให้รากของคุณชอนไชใต้พื้นดินที่ตามองไม่เห็นไงล่ะครับ พระเจ้ากำลังทำให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแบบพระองค์มากขึ้น พระองค์ทำให้คนกำลังเติบโตขึ้นในความชื่นชมยินดีร่าเริงได้ แม้ในความทุกข์ยากลำบาก พระองค์กำลังทำให้คุณ มีสันติสุขไม่กระวนกระวาย แม้กำลังเผชิญกับวิกฤตในชีวิต พระองค์กำลังเปลี่ยน ตัวคุณที่เคยแข็งกระด้าง ให้กลายเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน และเปลี่ยนคุณจากคนที่ไม่มีความอดทน ไม่มีความมีวินัย ให้กลายเป็นคนที่รู้จักอดกลั้นใจ รู้จักบังคับตน สิ่งเหล่านี้มันคือรากที่หยั่งลึกลงไปใต้พื้นดิน ซึ่งตามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีวันหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นจนตามองเห็นได้ และวันนั้นคุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผล คือชีวิตของคุณก็จะเกิดผลมากในทุกด้านนะครับ ดังนั้นจงรอคอยพระเจ้าเหมือนชาวนาที่รอคอยพืชผลที่หว่าน ซึ่งจะเติบโตและจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอน มันจะมีวันหนึ่งที่คุณจะเกิดดอกออกผลมากในทุกด้านของชีวิต จนล้นหลั่งไปเป็นพระพรแก่คนอื่นได้มากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณได้รับเรมาพิเศษอะไร ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ เฝ้าเดี๋ยววันนี้สดุดีบทที่ 37 ในภาคปฏิบัติ พระเจ้าเล้าใจให้คุณไปทำอะไรบ้างกับชีวิตของคุณในตอนนี้ คุณจะตอบสนองต่อเรมาที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไรในวันนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ รับเรมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อีก เพื่อจะเรียนรู้วิธีปรับทัศนคติ mindset ให้มีมุมมองโลกด้วยมุมมองเดียวกับพระเจ้า แล้วชีวิตคุณจะไม่ขาดการอัศจรรย์ คุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ